สวัสดีนักศึกษาที่รักทุกคนครับ วันนี้เป็นโอกาสพิเศษที่พวกเราได้ร่วมกันจัดพิธีมอบไทและเข็มแก่น้องๆนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ของคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พิธีมอบไทและเข็มเป็นพิธีการสำคัญของคณะที่แสดงถึงการที่นักศึกษาชั้นปีที่ 1 ของคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกของแอคบาร์อย่างเต็มภาคภูมิ ไทและเข็ม ซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์ประจำคณะของเรานั้น แสดงถึงความภาคภูมิใจในความเป็นแอคบาร์ ซึ่งผู้สวมใส่เปรียบเสมือนตัวแทนของคณะ อาจารย์หวังว่าพวกเราทุกคนจะเป็นส่วนสำคัญในการนำพาเอาสำเภาแอคบาร์ลำนี้ ไปสู่เป้าหมายตามภารกิจ นั่นก็คือการสร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพ และเป็นคณะคุณธรรม มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับประเทศ และในระดับสากล การศึกษาในมหาวิทยาลัยนั้น โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนเหมือนในปัจจุบัน นักศึกษาต้องมีความขยันหมั่นเพียรตั้งใจ และมีความรับผิดชอบในภารกิจหลายประการ ทั้งยังต้องขวนขวายหาความรู้ ฝึกฝน ทั้งในห้องและนอกห้องเรียน รวมถึงการทำกิจกรรมต่างๆ อันจะช่วยหล่อหลอมให้นักศึกษามีความเข้มแข็งทั้งทางวิชาการ และทักษะในการใช้ชีวิต รวมทั้งการตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสังคม อันจะทำให้พวกเราเป็นคนที่มีคุณภาพ สามารถที่จะสร้างประโยชน์ต่อสังคม และเป็นที่พึ่งของประเทศชาติต่อไปในอนาคต อาจารย์ขอต้อนรับพวกเราอีกครั้งสู่บ้านแอคบาร์ขอเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนสามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้อย่างราบรื่น และขอให้พวกเราทุกคนตระหนักถึงความเป็นแอคบาร์และแสดงความเป็นแอคบาร์ในการเป็นผู้นำเพื่อชี้แนวทางการพัฒนาสู่สังคม สุดท้ายนี้ขอให้นักศึกษาทุกคนประสบความสำเร็จในการเรียนและการใช้ชีวิตตามความมุ่งหวังทุกประการ ขอบคุณครับ
สวัสดีนักศึกษาทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับนักศึกษา ACBA นะครับในปีการศึกษา 2564 นี้ คณะบริหารธุรกิจนะครับก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อนรับนักศึกษากลับบ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้ทุกคนที่มาเรียนในมช.บางคนยังไม่มีโอกาสที่จะได้มาเรียนในรั้วของมช.เลยนะครับ หลังจากพิธี มอบไทกับมอบเข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คาดว่านักศึกษาทุกคนจะสามารถเข้ามาเรียนที่มช.ได้ หลักการสำคัญนะครับในการมาเรียนที่มช.ก็คือเรื่องของการใช้ชีวิต ซึ่งตอนนี้ทุกคนใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับโลกออนไลน์ การที่กลับมาเรียนที่มช.แล้วนะครับจะทำให้นักศึกษาได้ใช้ชีวิตมากขึ้น การใช้ชีวิตในรั้วมช.มีหลากหลายมากครับในเรื่องของการทำกิจกรรม ในเรื่องของการเรียน ในเรื่องของการสังสรรค์กับเพื่อนๆ ผมก็อยากจะฝากพวกเราทุกคนที่จะเข้ามาอยู่ในรั้วมช.เต็มๆนะครับในปีหน้าก็อยากจะให้ทุกคนใช้ชีวิตให้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดนะครับส่วนการมอบไทแล้วก็มอบเข็มในวันนี้นะครับไทกับเข็มเป็นสัญลักษณ์ที่ดีงามของคณะบริหารธุรกิจ ซึ่งก็จะมอบให้นักศึกษาทุกคน เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการแสดงถึงการเป็นนักศึกษาแอคบาร์การที่เราจะมาเป็นนักศึกษาได้นะครับทุกอย่างมันจะมีเรื่องราวที่เราควรจะจำไว้ในความทรงจำนะครับซึ่งถ้าเราจบออกไปแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะหาความทรงจำดีๆเหล่านี้ได้ ผมก็อยากจะฝากทุกคนนะครับถ้ามีโอกาสก็ควรที่จะใส่ไทนะครับแล้วก็ใส่เข็มเข้ามาเรียนที่คณะบริหารธุรกิจ แล้วก็ไปเรียนที่คณะอื่นๆนะครับเป็นการสร้างความภาคภูมิใจ สร้างความรู้สึกที่ดีต่อการที่เราเป็นนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจครับท้ายที่สุดนี้นะครับผมก็อยากจะฝากพวกเราเรื่องของการเรียนในทุกๆสถาบันในประเทศไทยนะครับหรือแม้แต่ในคณะบริหารธุรกิจเอง ก็จะมีความแตกต่างจากที่อื่นๆ การใช้ชีวิตการปรับตัวมีความสำคัญมาก โดยเฉพาะการที่เราปรับเปลี่ยนจากมัธยมเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัย ผมก็คาดหวังว่านะครับพวกเราจะสามารถเรียนในระดับมหาวิทยาลัยได้อย่างมีความสุขนะครับแม้ว่าบางครั้งจะเป็นการเรียนในรูปแบบออนไลน์ หรือบางครั้งจะเป็นการเรียนในรูปแบบของไฮบริดก็ขอให้พวกเราแบ่งเวลาจัดสรรเวลาในการใช้ชีวิตให้ดีนะครับให้สมบูรณ์ อยากจะฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดว่าพวกเราน่าจะสามารถเอาข้อคิดเหล่านี้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้นะครับเราจะเรียนเพียงอย่างเดียวคงไม่ได้นะครับเราจะต้องหาเพื่อนๆที่อยู่ในรุ่นเดียวกันมีพี่ๆนะครับที่จะคอยช่วยเหลือเราไม่สามารถที่อยู่ในโลกคนเดียวได้เพราะฉะนั้นฝากแนวคิดตรงนี้ไว้นะครับขอให้พวกเราประสบความสำเร็จในการเรียนและใช้ชีวิตในการเรียนในมหาวิทยาลัยและในคณะบริหารธุรกิจอย่างมีความสุขและท้ายที่สุดนี้นะครับก็อยากจะฝากพวกเราว่าหลังจากจบการศึกษาไปแล้วครับก็ขอให้พวกเรามีอาชีพการงานที่ดีนะครับมีอนาคตที่สดใสและคิดถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแอคบาร์ด้วยขอบคุณครับ